โอเคก็ขอสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยครับอยู่หัวเล่ไงผมซ่าเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนฟาร์มเวลแล้วก็ฟาร์มเงินกันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้เนาะก็จะมาสอนกันนะครับว่าฟาร์มเวลไงให้มันไวๆนะครับ เริ่มต้นมาใช่ไหมเราจะมีหมัดเนี่ยเบลเบลเบลอย่างเงี้ย <laughs> มันดูท่าทางมันดูเก๋ๆอย่างวะ แล้วก็นะครับเราเมื่อเรามีหมัดใช่ไหมก็เอาหมัดเนี่ยเรามาต่อยกับไอ้พวกนี้นะครับ พวก marine เนาะ เพื่อเพิ่มเวลตัวเองนะครับ ช่วงแรกๆก็จะเพิ่มยากหน่อยนึงนะครับ ก็ตีตีไปเนาะต่อยต่อยไปหลังนั้นเราก็จะมีเงินใช่ไหมพอเรามีเงินอ่ะ เราก็มาซื้อดาบคาตานะได้ตรงนี้เลยนะครับ ซื้อเลยเนาะปรับ เรียบร้อยได้แล้ว ทีเดียวได้ไม่ครับดาบคาตานะครับ เมื่อได้มามันจะมี skill เว้ยมี skill นะครับ ก็ใช้ skill เนี่ยฟาร์มเวลนะครับเนี่ยฟาร์มไป ฟาร์มไป ไปเนี่ยเห็นปะอย่างเงี้ยทุกคน ซึ่ง stat ผมก็ประมาณนี้แหละนะ ไม่ผิดนะ นี่ stat ผมนะครับท่านผู้ชม ก็แนะนำครับให้เราฟาร์มก่อนนะครับ พอเราฟาร์มเนี่ย เราฟาร์มแบบเวลเยอะละพอเยอะแล้วมาสัก200 300หรือ500เนี่ย ก็ให้เราไปที่เกาะไอ้นี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม ข้างบนนี้ด้วย มีข้างบนนี้เราฟาร์มได้ลืมบอกนะครับ นี่ข้างบนนี้โอ้ยมัน lag จังวะ มัน lag เพราะผลแน่เลย ซึ่งผล ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันมีแต่ผลกากๆเฮ้ยแต่แนะนำอยู่ผลหนึ่งคือผลสั่น ผลสั่นอันนี้แนะนำมากครับท่านผู้ชม ใครวะ จำไม่ได้ นะครับก็เนี่ยครับมี marine อยู่ก็ตี marine ไปเนี่ย เอา ไอเวนี่ แม่งกดแม่งเลยหนุ่ม อ่ะเนี่ยทุกคนก็ฟาร์มไปครับนะมีผลสั่นก็ใช้ผลสั่นเพราะว่าผลสั่นใช้ฟาร์มดี ท่านผู้ชมก็ใช้ผลสั่นบึ้ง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 เลย พวกนี้เนาะก็หลังจากนั้นนะครับพอเราเวลแบบเยอะแล้วไปเกาะลูฟี่ครับเกาะลูฟี่มีให้เราฟาร์มอยู่นะครับก็ วิธีการไปง่ายๆครับท่านผู้ชม ไปเลย500ไม่500แล้วนี่5,000นี่ครับ เนี่ยอยู่เกาะนี้เลยท่านผู้ชม เนี่ยฟาร์มตรงเกาะนี้เลยครับเพราะว่าเกาะนี้ อันเวล200เนาะเมื่อเรามีผลสั่นก็จะทำให้เราฟาร์มง่าย นะครับแต่ว่า ผลสั่นผมอาจจะ damage เบานิดนึง ดาบคาตานะเริ่มตีไม่เข้าแล้วเห็นปะ เริ่มกากนะครับ เมื่อมันกากเนี่ยเราก็ต้องไปทำดาบใหม่ถูกไหม ซึ่งดาบที่เราจะทำเนี่ยก็ต้องเป็นดาบ saber อยู่แล้วนะครับ ดาบ saber เลยนะนี่สำหรับใครที่บ้านรวยก็150 Robux กดซื้อซะ ซื้อซะ ซื้อซะเถอะ นะครับโอเคเนาะใครมี Robux กดซื้อซะซึ่งเราไม่มีเราก็ต้องไปทำใช่ไหม คุณก็ไปทำดาบมันมานะครับ เดี๋ยว จะมีสอนอยู่จำไม่ได้ เนี่ยเราก็ทำดาบแชงมาครับ ซึ่งดาบแชงก็เอาเรื่องนะ เอาเรื่องจริงๆ เอาเรื่องมากๆ เอาเรื่องสุดๆ เอาเรื่องมากๆมากๆมากๆมันชื่อดาบเลยว่าไซเบอร์นะ ไม่ เอาละ ไม่นะครับเนี่ยก็หัดทำซะ ดาบเรื่องนี้เป็นดาบที่ดีนะครับดาบดีมากๆนี่ประมาณนี้เลย แล้วไม่ป่ามันไม่ตายว่ะ What the fuck นี่ นี่เนี่ยตีเข้าตีเข้าเนี่ยตีเข้า ครับเนี่ยเราก็ทำดาบแชงมาไว้ใช้ก่อนเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับพอเราฟาร์มนี้เสร็จแล้วเนี่ย ไปนี่ได้เลย ก่อนท้องฟ้านี่สักประมาณ500ค่อยมานะครับเนี่ยมาเกาะท้องฟ้านะครับแล้วก็ตีพวกมอนซะ เนี่ยเข้าอยู่ตีมันเข้าไป ตีไปแล้วก็พอเรามี stat แบบเยอะมากๆเดี๋ยวก่อน ผมลืมอัพโทษที จะอัพเลือดไม่อัพดาบก่อน แม่งตีเบาเกิน นะครับ ก็ตอนนี้เวลตันอยู่ที่ 10,000 เนาะ ซึ่งแอดมินมันเวลน้อยครับปล่อยมันไป เนี่ยเราก็มาหา accessory นะครับแนะนำให้หา accessory นะเพราะ accessory เนี่ยดีมากๆก็อันนี้เลยครับ เนี่ยคือดีมากๆท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปหาครับคือแม่งโคตรดี ครับแม่งดีมากๆเลยนั่นเองแล้วก็ ตีครับตีพวกเอเนลไปซึ่งตีอ่ะมันอาจจะเลือดลดช้าหน่อยก็ในเมื่อเราเลือดลดช้าใช่ไหมเลือดมันลดช้าเนี่ยหรือว่าคุณอยากได้ดาบแบบเท่แบบนี้เลย เอ๊ะ โอ้ เดี๋ยว เอ๊ะ เอ๊ะ โอเคแม่งไม่เทพไอเวน ก็นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะสำหรับคนที่คุณสู้บอสไอเวนนี่ไม่ได้เราไปทำดาบชาโดนก่อนเนาะ เนี่ยแต่ว่าเรามีผลสั่นใช่ไหมอ๋อใช่ลืมเรามีผลสั่นใช่เราก็ใช้ผลสั่นเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมในการตีพวกมอนซะ damage มันน้อยเพราะว่าไม่ได้อัพอ่ะนะ <laughs> บินไปต่อซึ่งเจ้าเกาะนี้เหมาะไว้หาของไว้นั้นไอ้เกาะนี่เวนี่ไม่ควรฟาร์มควรฟาร์มแล้ว ผมเห็นมันเยอะมันควรฟาร์มแล้วนี่เห็นไหมสูตรเขาก็ฟาร์มกันอย่างนี้แหละนะครับก็ใช้ผลสั่นนี่แหละเพราะว่าผลสั่นเนี่ยมัน วงกว้างดีนะครับผลสั่นนี่คือ the best เลยผมว่านะครับโอเคไปเรามาที่เกาะนี้ก่อน เกาะ Shadow แล้วไม่ มอนมันหายไปวะ What the fuck เอ้ยโยมอนหายไปไหน ทำไมมันเหลือแค่2ตัว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับเซิร์ฟเวอร์ มึงเอามอนไปซ่อนไปที่ไหนเวนเวลาตีสุด ช่างแม่ง เอาเฮ้ยกลับคืนไม่ได้เพราะไวเกินไป นี่ครับเราก็ฟาร์มเจ้าพวกอันนี้นะ เจ้าพวกนี้นะครับ เพื่อให้เวลเราเด้งนะครับ ซึ่งมันตีง่ายชิบเป่งเลยเห็นไหม เห็นไหมท่านผู้ชมมันตีง่ายมากครับ นี่แหละ เราก็ฟาร์มเงินตรงนี้ครับ เพราะว่าตรงนี้ได้เงินเยอะสุดแล้ว แล้วก็ให้เราเนี่ยใช้ skill ใส่พวกมอนพวกนี้เนาะ เนี่ยพวกนี้นะครับดูใครตายวะขอโทษนะน้องชาย โดนเขาตายเฉย เนี่ยแล้วก็แบบฟาร์มไปครับเนี่ยพวกเนี้ยฟาร์มไปน่ะ ผมบอกเลยว่าเป็นจุดที่ฟาร์มดีมากๆครับ ไม่เถียงไม่ต้องเถียงผมด้วย เพราะว่ามันจุดฟาร์มดีสุดละตรงเนี้ย ก็ใครมีดาบเงาเนี่ยเราก็หาชุดก่อนเลยนี่ชุดนะครับ หรือว่าคุณอยากทำของก่อนเอาไป ผมพาหาของก่อน ซึ่งเราจะทำดาบ Shadow ก่อนนะ ซึ่ง แล้ว ดาบ Shadow V1 เนี่ยคือผมสำหรับผมแม่งคือดีอยู่นะครับ ก็อย่างแรกเราต้องมากดดาบอันนี้ บักกากขั้วเอ้ย สักแม่มเอา อี เนี่ย เอา เนี่ยเราก็มากดดาบครับ นี่เลยกดดาบนี้เลย กดสะกดเนี่ยกดแล้วเราก็จะได้เงินด้วยเห็นปะได้ทีละบาท คุ้มมากๆได้เงินทีละบาท จริงๆนะ ก็คุ้มแหละแม่งได้ทีละบาท เพราะฉะนั้นใช่ไหมเราก็มานี่เลยต่อเลยครับผมนะเราต้องไปหา red tip sword ก่อนนะ red sword tip เนาะ ไปหามาก่อน พอเรามีแล้วใช่ไหมก็มาตรงนี้เลยครับหลังเรลลี่แล้วเราก็กดไปเลย นะครับถ้าเรามีของเราก็กดทำไปเลยพอดาบได้ดาบ Shadow V1 แล้วเนี่ย เดี๋ยว นี่ครับ เรามีดาบ Shadow V1 ใช่ปะนี่ดาบ Shadow V1 skill เป็นงี้ อ๋อซึ่งดาบ Shadow V1 เนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ ดีมากๆก็ควรทำไว้ก่อนที่คุณนั้น แล้วแต่คุณอะว่าถ้าคุณมีไอชุด ซิดแล้วคุณก็ทำ V2 เลยก็ได้แต่ว่า V2 มันจะV2 มันดีกว่ามันวงกว้างกว่าเนาะ ก็ฟาร์มเวลซะ นะครับเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยอันนี้คือเยอะสุดแล้วนะครับ ก็อย่างแรกเนาะ ไล่เรียงไทม์ไลน์ใหม่ครับอย่างแรกเลยคือก่อนเริ่มต้นนะครับก็ให้เราสุ่มผลนะครับฟาร์มเงินแล้วก็สุ่มผลให้ได้นะครับ ก็ ถ้าคุณแบบว่าอยากโกงความเก่งเลยนะครับก็หาคนเนี่ยมา drop ดาบแบบนี้ให้คุณนะครับพอเขา drop ดาบให้คุณเนี่ยคุณก็เอาไปฟาร์มซะนะ ก็แบบขอดาบเขานะครับอย่างเช่นดาบซิดครับผมซึ่งมัน drop ให้กันได้นะครับ มัน drop ให้กันได้นะแล้วถ้าสมมติคุณอยากได้ดาบซิด V2 บอกเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างอย่างนี้ก็บอกเขาว่านายเราขอยืมดาบซิด V2 ได้ไหมเนี่ยแล้วให้เขา drop ให้ครับเขา drop ให้ใช่ไหมซึ่งดาบซิด V2 เป็นดาบที่โคตรโกงอยู่แล้วนะครับเพราะว่า damage แม่งเป็นล้านเลย ครับผมนะก็เนี่ย ถ้าคุณได้มาก็มาเปิดก่อนนี้ครับโกงความเทพเลย เปิดก่อนนี้ปุ๊บเรียบร้อยคุณเวลมีโอกาสเวลตันได้เลยเนี่ยคุณฟาร์มอย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วคุณก็แบบ ทำของเองนะแป๊บเดียวครับเชื่อผมแป๊บเดียวนะครับถ้าคุณโกงความเก่งนะครับ ด้วยการขอดาบเขาคุณก็จะกลายเป็นเทพภายในพริบตา เนาะ ก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรหรอกไอเวน ไว้เจอกันครับคลิปหน้า บ๊ายบาย